สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คนเกษตรครับผม วันนี้ก็จะมาติดตามผล ของการขยายโคกให้กับทุเรียนเล็กนะครับ เป็นการขยายโคกให้ไปเมื่อหกวันที่ผ่านมานะครับ เป็นทุเรียนสายพันธุ์จันทบุรีเจ็ด มันก็เป็นอีกวิธีการหนึ่ง ที่จะทำให้ทุเรียนมีการเจริญเติบโตนะครับ ครับ เนื้อหาสาระก็อาจจะมีไม่เยอะนะครับ ดินที่ผมทำให้นะครับดินที่ผมทำให้ ที่ต่อดินใหม่ ก็จะทำให้มันสูงกว่า ขอบโคกที่เราทำสโลปลงมานะครับ เพื่อ เพื่อจะให้ดินเนี่ยมันมันยุบนะครับมันเซ็ตตัวลงนะครับ วันนี้จะมาดูว่า ดินที่ทำให้มันเซ็ตตัวลงหรือยังนะครับ มาดูกันนะครับ ตอนนี้ก็ เป็นทรงพุ่มประมาณนี้นะครับเป็นใบที่ออกมานะครับ ก็เป็นดินที่ผสมให้ เป็นดินหินลูกรังนะครับ ดินหินลูกรังกับ กับใบก้ามปูนะครับใบก้ามปูเนี่ยเนี่ยหมากก้ามปูก็ยังมีอยู่นะครับเนี่ย ติดมา หรือว่าใบฉำฉานะครับใบฉำฉาที่บ้านเราเรียกนะครับ ดินถ่านขี้เถ้านะครับดินถ่านขี้เถ้า เศษถ่านมันก็จะเริ่มขึ้นมานะครับเวลาเราให้น้ำไปเนี่ยครับเศษถ่านนะครับเนี่ย ผสมกับหินลูกรังนะครับ ดูนะครับที่ผมทำทำไว้ตั้งแต่ หกวันที่แล้ว ตรงนี้มันจะสูงกว่านะครับ ดินใหม่มันจะสูงกว่าเล็กน้อยที่มันสโลปลงมานะครับ ตอนนี้มันเริ่มที่ยุบตัวนะครับนี่ครับ มันเริ่มยุบตัวเป็น slope นะครับ เนี่ย เดี๋ยวมันอาจจะยุอาจจะยุบลง อีกนะครับ ก็ดูไปเรื่อยๆ แต่คิดว่าน่าจะยุบลงไม่เยอะนะครับยุบลงอีกไม่เยอะ มันก็จะ slope ลงมานะครับเนี่ย slope ลงมาเรื่อยๆนะครับ slope ดูดินนะครับ เนี่ย ดินมันจะดินมันจะไม่ไม่แน่นนะครับดินมันจะไม่แน่นเพราะว่ามันมี ใบก้ามปู ที่มาคั่น คั่นดินนะครับ ดินที่เป็นดิน ถ่านขี้เถ้ากับดิน หินลูกรังนะครับ มันจะมันจะคั่นกันนะครับมันจะมันจะกั้นกัน รดน้ำไปมันก็ไม่แน่นนะครับดินพวกนี้ หินลูกรังมันจะทำให้เป็นโพรงอากาศในดินนะครับ ดูดูแล้วก็ ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ คงไม่ได้ คงไม่ได้ใช้จอบ นะครับคงไม่ได้ใช้จอบเกลี่ยลงมาอีกเนี่ยมันจะยุบลงมานะครับค่อยๆยุบตามนี้นะครับ สายพันธุ์จันเจ็ดนะครับจันทบุรีเจ็ด วันนี้ผมก็จะตัด กิ่ง ของทุเรียนต้นนี้ออกด้วยนะครับ มาทำคลิปก็ มาทำคลิปต้นนี้ มาทำคลิปต้นนี้ ก็จะได้ตัดกิ่งอีกต้นหนึ่งด้วยนะครับเป็นทุเรียนสายพันธุ์ชะนี ที่มันมีกิ่งกิ่งเล็กกิ่งน้อยนะครับกิ่งที่อยู่ด้านบนนะครับที่อยู่ข้างในเนี่ยนะครับ เนี่ยพวกนี้ไม่มีประโยชน์นะครับเนี่ยตัดออกเนี่ยให้มันโปร่ง เนี่ย คลิปก่อนๆก็ตัดไป ตัดไปเรื่อยๆนะครับผมก็ทำคลิปตัดไปเรื่อยๆเนี่ยกิ่งด้านในพวกนี้นะครับเนี่ย ที่มันเป็นตัวที่ ทำให้ แสงนะครับมันบังแสงมันอยู่ใต้แสงนะครับ มันไม่ได้รับแสงแล้วก็นานไป มันจะแห้งนะครับมันจะแห้งเนี่ยกิ่งพวกนี้นะครับเนี่ย ค่อยๆเล็มไปนะครับค่อยๆตัดค่อยๆตัดออกไป นี่ครับ แต่งไปเรื่อยๆ ตัดออกทีละนิดทีละหน่อยนะครับ ผมก็ตัดออกประมาณนี้นะครับไล่ออกตัดออก กิ่งนี้ก็ ต่อไปก็ ก็คงจะตัดออกนะครับเพราะว่ามันมันมีกิ่งกิ่งใหญ่กิ่งนี้อยู่แล้วนะครับ กิ่งนี้มันเป็นกิ่งเล็กแต่เราก็ ให้มันช่วยสังเคราะห์แสงนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ไปไปบดบังกิ่งไหนนะครับ เนี่ยอีกหน่อยก็พยายามตัดออก เนี่ยกิ่งพวกนี้นะครับโอ้กิ่งนี้เอาไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวให้มันมาตรงนี้นะครับ เนี่ยกิ่งข้างล่างครับตัดออกเลย เนี่ยประโยชน์ไม่มีนะครับพวกนี้นะครับ กิ่งที่อยู่ตรงนี้มันจะถี่นะครับมันจะถี่เนี่ย ตัดออกไปนะครับ เห็นไหมครับอาจจะบังนิดนึง มันอาจจะ ไม่ถนัดนะครับทั้งตัดทั้งถ่ายเนี่ย กิ่งด้านบนก็ไล่ออกนะครับไล่ออกไปปกตินะครับ ตรงไหนที่มันถี่เกินไปเราก็ตัดออกไปนะครับกิ่งด้านบนพวกนี้นะครับ เนี่ย บีบออกนะครับ ที่มันมา ที่มันมา มาติดกันนะครับติดกันพวกนี้ตัดออก เนี่ยเดี๋ยวผมก็เจ็บไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวทำคลิปก็คลิปอาจจะยาวนะครับอาจจะยาวไป เนี่ยเราตัดให้มันโปร่งให้แสงมันเข้านะครับ มันก็จะช่วย ลด ในเรื่องของปัญหาเชื้อรานะครับเชื้อราลงได้นะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามนะครับ แล้วก็รับชมคลิปนี้ครับผม คนเกษตรมือใหม่นะครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับ